ไม่รู้ว่าจะไปลงเอยกับทีมไหนสำหรับดอนนี่ฟานเดอเบ็คนะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าฟานเดอเบ็คได้เสนอตัวให้กับบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับ โอ้โห มาตามกันหน่อย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากสปอร์ตนะครับ สื่อของสเปนบอกว่าดอนนี่ฟานเดอเบ็คกองกลางส่วนเกินของแมนยูตอนนี้ได้เสนอตัวเองในการไปเล่นให้กับบาร์ซ่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้นะครับ การขาดตัวกาบี้ปิดเทอมจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเนี่ยทำให้บาร์ซ่านั้นกำลังมองหาความเป็นไปได้ ที่จะหากองกลางคนใหม่เข้ามาสู่ทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับ พวกเขาตัดสินใจใช้พื้นที่ค่าเหนื่อยจากการถอดชื่อของกาบี้ในการลงทะเบียน และวิกเตอร์โรเก้ดาวยิงคนใหม่ของทีม และหวังจะใช้ในส่วนที่เหลือกับการเซ็นสัญญากองกลางคนใหม่มาร่วมทีมด้วย แล้วรายงานล่าสุดบอกว่าดอนนี่ฟานเดอเบ็คมิดฟิลด์ของแมนยูตอนนี้ครับไปเสนอตัวให้กับบาร์ซ่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ หลังจากที่ไม่สามารถสร้างความประทับใจได้เลยในรั้วของโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยู นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโรเนี่ยต้องบอกว่ากองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างดอนนี่ฟานเดอเบ็คไม่สามารถก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมได้เลยแม้กระทั่งในยุคของเอริกเทนฮากก็ตามนะครับอดีตเจ้านายเก่าที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ด้วยเหตุนี้เขาจึงเสนอตัวให้กับบาร์ซ่าโดยที่ทางบาร์ซ่ายังคงมองหากองกลางคนใหม่ เพราะฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกล และพวกเขายังต้องการขุมกำลังเชิงลึก ตราบใดที่สถานการณ์การเงินของบาร์ซ่ายังเอื้ออำนวยนะครับโอ้โหนั่นแหละครับเหมือนว่าไปเสนอตัวให้กับบาร์ซ่าแล้วสำหรับดอนนี่ฟานเดอเบ็คนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะไปลงเอยได้หรือเปล่า ไปร่วมงานกับแฟรงกี้เดยองนี่เหรอนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ครับอยู่แมนยูไม่รุ่งครับหมดแล้วจบแล้วนะอนาคตของฟานเดอเบ็คกับแมนยูครับ ไปกันต่อไม่ได้ครับสถานการณ์มันติดขัดนะครับ โอ้ต้องมาตามว่าสุดท้ายแล้วตลาดหน้าหนาวนี้จะไปลงเอยกับทีมไหนสำหรับดอนนี่ฟานเดอเบ็คจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม